และวันนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับกับครม.เศรษฐกิจนะครับว่าในเรื่องของ การลงทุนที่ จะต้องใช้เวลาในการที่จะขับเคลื่อนอย่างเช่นโครงการ ลงทุนที่มีความสำคัญต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในอนาคตอย่างเช่นโครงการรถไฟรางคู่โครงการ Land Bridge โครงการ ขนส่งมวลชนโครงการพัฒนาระบบน้ำนะครับก็ล้วนแต่เป็นโครงการที่เราจะต้องเร่งผลักดันนะครับให้มีการริเริ่มโครงการโดยเร็วประเด็นที่ท้าทายรัฐบาลเรียนตามตรงนะครับตอนนี้ก็คือเรื่องของแหล่งเงิน ในส่วนของ งบประมาณนั้น ข้อจำกัดเนี่ยผมคิดว่าเราคำนวณได้อยู่แล้วนะครับ ตาม กฎหมายต่างๆนะครับที่กำกับในส่วนของ การขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีนั้น ก็มีข้อจำกัดทำให้จริงๆแล้วโดยสรุปเนี่ย งบกลางปีถ้าจะให้เพิ่มจาก หนึ่งแสนล้านบาทนี้แทบจะทำไม่ได้เลย นะครับ แต่สำหรับงบปีห้าสามนะฮะข้อจำกัดที่จะเพิ่มขึ้นก็คือรายได้ของรัฐที่มีแนวโน้มที่จะปรับลดลง นะ สำหรับประมาณการปีห้าสองนะครับได้มีการคาดการณ์ แต่เดิมนะครับว่ารัฐจะมีรายได้ทั้งหมด หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทนะครับ ซึ่ง ตัวเลขแท้จริงนะครับน่าจะปรับลดลงมาจากประมาณการเดิมอย่างน้อยประมาณ หนึ่งแสนล้านนะครับน่าจะมากกว่านั้น ซึ่งรวมถึงรายได้ที่ปรับลดลงในส่วนของกรมสรรพากรเนี่ยอย่างน้อยก็ หนึ่งแสนล้านบาทแล้วที่เหลือก็คือส่วนรายได้ที่รัฐ จะรับจากรัฐวิสาหกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.การบินไทยหรือแหล่งอื่นๆนะครับรวมถึง เป้าหมายทาง ภาษีในส่วนของสรรพสามิตกับศุลกากรที่มีแนวโน้มที่จะปรับลดลงอีกด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดในส่วนของ ความสามารถ ของรัฐบาลนะครับที่จะใช้ งบขาดดุลต่อเนื่องแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเมื่อเทียบกับ ขนาดของเศรษฐกิจเนี่ยผมก็อยากที่จะเรียนนะครับว่าปริมาณเม็ดเงินที่เรา กำหนดแผนว่าจะใช้นะฮะผมคิดว่าเป็นปริมาณเม็ดเงินที่ เพียงพอและมีมีผลมีนัยสำคัญนะครับต่อการ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ถ้าเปรียบเทียบกันยกตัวอย่างงบกลางปี หนึ่งแสนล้านบาทนะครับก็คือเงินใหม่ที่ได้เข้ามาในระบบนะฮะเงินส่วนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ จี ดี พี ก็กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรารวมถึงโอกาสในการจัดทำงบขาดดุลปีห้าสามเพิ่มขึ้นนะครับสมมุติว่าเท่ากับปีห้าสองเท่ากับปีห้าสองก็หมายถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านเดิมบวกอีก หนึ่งแสนล้านที่กำลังจะขออนุมัติจากทางรัฐสภา เท่ากับ สามแสนห้าหมื่น ล้านนั้นนะครับ ในความหมายก็คือในช่วง สิบแปด เดือนข้างหน้านะครับ เงิน ใหม่ที่เป็นเงินส่วนของการขาดดุลในงบประมาณนะครับที่จะเข้ามาในระบบนั้นก็จะมีมากถึง สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสนล้านบาทนะครับเปรียบเทียบกับขนาดของเศรษฐกิจนั้น ถ้าไปเทียบกับ stimulus package ของประเทศอื่นๆนะครับก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะฮะอย่างน้อยสูงกว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่สูงเท่าของสหรัฐอเมริกาแต่ระดับปัญหาของบ้านเราก็น้อยกว่าของสหรัฐอเมริกาหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความเชื่อนะครับว่าในส่วนของภาครัฐนั้นนะเครื่องไม้เครื่องมือของเรามี พอในระดับหนึ่งนะครับที่จะช่วย รักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจของเราไว้ได้นะฮะแต่ทุกเวทีที่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเนี่ยผมก็จะเน้นนะครับว่า ไม่มีทางที่เราจะคาดหวังว่ารัฐเพียงแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเราได้นะครับเราทราบดีกันอยู่แล้วนะครับบทบาทของรัฐในเศรษฐกิจไทยโดยรวมมีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็คือภาคเอกชนนะครับซึ่งหมายถึงทั้งเอกชนในประเทศแล้วก็การหวังผลจากการบริโภคและการลงทุนจาก คู่ค้า เอกชนจากต่างประเทศด้วยนะซึ่ง บทบาทหน้าที่สำคัญของรัฐนอกเหนือจากตัวเม็ดเงินก็คือการสร้าง ความเชื่อมั่นนะครับให้กับภาคเอกชนโดยรวมที่จะมาร่วมกับรัฐในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะ ความเชื่อมั่นนั้น ตอนนี้ความจริงมีปัญหาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเราก็มุ่งมั่นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะต้องจากนี้กลับไปที่ทำเนียบเพื่อประชุมเรื่องของการ จัดประชุมสูงสุดอาเซียนนะครับก็มีกำหนดการว่าจะจัดให้ได้ภายใน สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ เราก็คาดหวังนะครับว่า โอกาสที่ประเทศไทยได้มีการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานระดับชาติขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลต่อ ความเชื่อมั่นในส่วนของอย่างน้อยที่สุดประเทศเพื่อนบ้านนะครับว่าประเทศไทยกลับเข้าสู่สภาวะปกติอันนี้ก็ด้วยความคาดหวังว่าจะไม่มีกลุ่มเสื้อสีอะไรก็แล้วแต่นะครับมา สร้างปัญหา ให้กับเราในช่วงเวลานั้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับพวกเราที่ติดตามข่าวทางการเมืองว่า ความขัดแย้งก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความขัดแย้งนั้นก็จะนำมาซึ่งความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นสำหรับพวกเราทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นนักธุรกิจก็ตามนะครับแต่ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเราก็มีความเชื่อว่าถ้าเรา มุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับ ภาคธุรกิจผู้ประกอบการลงไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ โอกาสที่เราจะซื้อใจประชาชนส่วนใหญ่ ก็จะมีมากขึ้นนะครับดังนั้น ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่เขาไปจัดการเรื่องการเมืองเท่าที่เขาทำได้ อีกส่วนหนึ่งของเราก็คือ อย่างน้อยที่สุดส่วนที่อยู่ในคอรมอเศรษฐกิจก็มุ่งมั่นในการพยายามที่จะ ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและวางแผน การปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศในระยะยาวด้วยนะครับ ในเรื่องของความเชื่อมั่นนอกจากงานอาเซียนซัมมิตที่จะมีการจัดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ จะ มีส่วนในเรื่องของการบริหารประเด็นทางการเมืองโดยทั่วไปนะครับการลด ประเด็นขัดแย้งนะฮะซึ่ง ผมคิดว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จทางด้านนี้เนี่ยก็มีมากกว่าหลายรัฐบาลที่ผ่านมานะครับเนื่องจาก สถานะของรัฐบาลนี้เนี่ย มันมีความแตกต่างไม่มีปัญหา ในส่วนของรัฐบาลที่มีความรู้สึกว่าต้องรีบเร่งแก้ไข ในลักษณะที่อาจจะสวนกระแสความรู้สึกของประชาชนโดยรวมนะครับแต่ก็เป็นประเด็นครับแล้วก็ยังเป็นความกังวลนะครับในใจของพวกเราทุกคนในขณะที่เราพยายามที่จะทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหาว่าเราจะต้อง ลดดีกรีความขัดแย้งในสังคมลงด้วยนะครับ เพราะนั้นโดยรวมๆนั่นคือแนวคิดนะครับณปัจจุบัน ของพวกเราที่อยู่ในรัฐบาลนะครับผม ตระหนักว่าพวกท่านคงมีคำถามที่อาจจะมีในใจ ที่มีกับผมหรือแม้แต่ข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำนะครับ ก็ขอเปิดโอกาสนี้นะครับให้ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้เนี่ยได้สามารถที่จะ ถามคำถามที่ท่านมีอยู่ในใจกับทางกับผมได้ขอบคุณครับ